คือเราเก็บขายตั้งแต่นี่นะ
นี่เก็บกันตั้งแต่ตรงไหนเนี่ย
นี่ คือเราเก็บขายตั้งแต่นี่และทั้งหมดนี้นะครับคือของจริงนะครับวันปลูก1 มีนานะครับตอนนี้วันนี้ก็วันที่
5 เมตร
5 เมษายนนะครับเพิ่งครบรอบ1
ห้า
ปี เดือนเดียว แต่ทำเงินได้แบบ ในมะละกอ300ต้นนะครับ คือพี่ป๋องเอาไปส่งทีหนึ่งนะขั้นต่ำขี้หมูขี้หมายังไม่ได้เลยนะประมาณ 40-50 ลัง
ใช่
แล้วตอนพีคสุดที่แกเคยได้นะเท่าไหร่ตอนนั้นผมจะ 88 ลัง
แปดแปด
ผมจำได้ตัวเลขนี้เพราะว่าผมไปโม้เขามันช็อก มะละกอ300ต้นเก็บได้88ลังนะบอกทีมงานหน่อยครับว่าทำยังไง มะละกอ1 ไร่300กว่าต้นเนี่ยทำไมมันถึงให้ผลผลิตที่เป็นกอบเป็นกำพี่ป๋องทำยังไง
เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมครับเกษตรหรรษาไร่สีทองผมสันติภาพนะครับและวันนี้เราพบกับแขกกิตติมศักดิ์ของเราพี่ปองครับพี่ปองแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ปอง
สวัสดีครับเจ้าของสวนมะละกอครับผม
ใช่ วันนี้นะครับ เป็นคอนเทนต์พิเศษเกี่ยวกับ สิ่งที่ มันเกิดขึ้นแล้วในวงการมะละกอผมว่าคิดว่านี่คือ1 ใน 100 ปีสวนนี้เกิดขึ้นแล้ว1 ไร่ ขายได้เงินเกิน 300,000 บาทนะครับท่านผู้ชมภายใน ครบรอบวันเกิดยัง
เออครบแล้วครับ
ครบรอบวันเกิดแปลงนี้ปี
หนึ่งปี
หนึ่งปี
นี้ครับ1 ปีตามเข้ามาดูกัน
อืม หนึ่งปีเต็ม
เดี๋ยวตามเข้ามาดูกันผมมีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์นะครับก็ช็อกค่อนข้างช็อกนะครับ
หนึ่งปีครับ
เบื้องต้นเลยนะครับเราจะถ่ายให้เห็นต้นมะละกอที่แบบว่า ถ้าเป็นคนนะ ก็ลูก12 คนนะ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมเพราะว่านี่คือมะละกอที่1 ไร่นะมีเกือบ300ต้นเนาะของพี่นะก็เรายัดกันต้นก็ระยะก็ไม่ได้อะไรมากมายเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ 300
ทีนี้ก็คือ เราเก็บขายตั้งแต่นี่และทั้งหมดนี้นะครับคือของจริงนะครับ เราเก็บขายไปแล้ว ก็ได้เงิน มันเกิน 300,000 แล้วอะ
อืม
ก็
เกินครับ
ถามว่าไร่เดียวนะเข้ามาใกล้ๆสิครับ
ที่เขาบอกว่าหนึ่งไร่หายจนใช่ไหมหนึ่งไร่ 100,000
เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ1ไร่
หนึ่งไร่100,000
ธรรมดา
100,000
นี่ธรรมดาไปเลย100,000
1 ไร่ 100,000ตอนนั้นก็ถือว่า ผมไปโม้กับเขาแล้วนะว่า1 ไร่ 100,000 10 ไร่ได้ล้านเนี่ยแต่อันเนี้ยคือ1 ไร่ได้ขั้นได้ตอนเนี้ยต่ำเกิน 300,000 แล้วอะเพราะว่าก็ผมเป็นคนโอนเนาะ <laughs> ทำไมจะไม่รู้ทีนี้เรามาดูต้นเข้ามาดูใกล้ๆต้นนะฮะ มันถามว่ามันโทรมไหมโอ้โห ก็อย่างว่าถ้ามีลูกมาโหลหนึ่งคนมีลูกโหลหนึ่งนะขนาดนี้เราเก็บลูกตั้งแต่ตรงนี้นะครับแล้วก็
โอม
คือมะละกอหลายคนนะครับ ไม่เข้าใจความสำเร็จของมะละกอนะ มันบางคนแค่ลูกเต็มต้นก็คิดว่าสำเร็จแล้วนะแต่ไม่ใช่นะครับสำหรับไร่สีทองไม่ใช่
อ่าอ่า
ความสำเร็จอยู่ที่ คุณเอาไปขายได้ถูกที่ถูกจังหวะ ถูกเวลาได้เงินเป็นกอบเป็นกำ เด็ดเอาไปขายแล้วได้เงินนั่นคือความสำเร็จของเรานะครับ
ครับ
เหมือนกันนะครับ ของพี่ป๋องปลูกตอนเดือนมีนา
หนึ่งมีนาครับผม
1 มีนาใช่ไหมวันปลูก1 มีนานะครับ
ได้
ตอนนี้วันนี้ก็วันที่
5 เมษา
5 เมษายนนะครับเพิ่งครบรอบ1
ห้า
ปี
ไปเดือนเดียว
เดือนเดียว
อืม
แต่ทำเงินได้แบบ เวลาไวด้วยเนาะเวลาเก็บมะละกอเนาะ
ไว ไว
งงอยู่ดีผ่านมา5 เดือนแล้วครับ ความรู้สึกแต่ถามว่า อย่างพี่ป๋อนะครับ ก็คือเป็นเกษตรกรที่เราทำเกษตรผสมผสานหลาย ๆ อย่างนะแต่ผมก็แอบถาม
ใช่
ว่าอย่างมะละกอนี่ เท่าที่เคยทำมานี่มะละกอนี่ ทำเงินเยอะสุดแล้วไหมพี่
อ่าใช่ครับใช่
งงเลยไหม
<laughs> งง
งงค่อนข้างงง
ทึ่ง
อันนี้คือหนึ่งไร่เป๊ะเลยเหรอหรือว่า
ทึ่งเลย
ใช่ประมาณไร่หนึ่ง
กี่ร้อยกี่
เกือบ300 ต้น
300 ต้นเอง
อืม
ทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่ามันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งของมะละกอนะก็คือ ทำเยอะได้น้อยทำน้อยได้เยอะแปลงเนี้ยครับเพราะว่าดูแลอย่างทั่วถึงใน1 ไร่นะครับ ก็คือแบบเอ้ยเราดูแลได้ทั่วถึงเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ ไม่สิ้นเปลืองเรื่องค่าแรงแต่วันนี้จ้างมาเต็มเลย
เออ ไม่900วันนี้900ลงทุน900ยังไม่รวมค่าแรงตัวเองก็เนี่ย
หมดไหม หมดไหมหมดไหม
คิด
ก็เสร็จวัน
จบเลยไหม
ว่าน่าจะจบ
เดียวจบ
เอ้ยแต่ไม่ใช่ทุกคนเอ้ยฉันไปปลูกไร่หนึ่ง2
จบ
ไร่เลย อันนี้ไม่ได้นะโทรให้ไปรับซื้ออะไรไม่ได้นะครับ
ฉันต้องได้ 300,000
เออ
พอดีว่าผมก็มีลูกสวนละแวกนี้เป็น100 ไร่เหมือนกัน แล้วก็
อืม
พอดีพี่ป๋องก็มาขอทำด้วยความตั้งใจ แล้วก็เอาผลผลิตไปฝากผมเนี่ยแหละ
ใช่
เพราะมันง่ายๆไง แต่ไม่ใช่ว่า
ใช่
ฉันปลูกอยู่101 ไร่หนึ่ง
อืม
สุโขทัยไร่หนึ่ง
อุ้ยไร่สีทองบอกได้ 300,000ฉันจะไปปลูกไม่ใช่
โอ้ตายแล้ว ตายแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่นะ ไปเข้ามาดูใกล้ๆกันเหรอ
ต้องใกล้ๆกันจะได้ขนไปหากันได้
ใช่พี่เขาก็ขนไปฝาก
ใช่
ก็ ที่อยู่บนต้นอีกนะครับ ถามว่าที่อยู่บนต้นนะก็ผมคิดว่า ยังได้เยอะนะพี่
โอ้ยเป็นแสนน่ะ
เฮ้ยเกือบถึงนะเนี่ย เป็นไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่ขี้ๆนะพี่ลองนับลูกดูเหลือกี่ลูกนะครับ
ยังมีอยู่
แล้วก็
บางต้นก็ยัง
ลูกละ 10 บาทเราตีขั้นต่ำไปก็ยังได้อีกเยอะนะ ได้นะพี่เพราะว่ามะละกอเราเก็บแค่ ที่อื่นเขาเก็บกัน เดือนหนึ่งประมาณ 5-6 ครั้งของเราตัดไปเดือนอะไรพี่
เยอะ
12 ครั้ง <laughs> ขั้นต่ำ
<laughs> เยอะ
วันเว้นวันเลยว่างั้น
วันเว้นวัน
อืม
อาทิตย์หนึ่งขั้นต่ำเราเก็บ3 วันน่ะ
ช่วงพีคๆใช่ไหม
ใช่
ใช่
แล้วครั้งหนึ่งรอบหนึ่งพี่เขาเก็บได้กี่
นี่เลยนะ
อืม
อันนี้คือไฮไลท์สุดๆนะครับไฮไลท์สุดๆนะ
ต้องตันหนึ่งขึ้นนะ ใช่ไหม
ไม่เชื่อใช่ไหม ในมะละกอ300 ต้นนะครับ คือพี่ป๋องเอาไปส่งทีหนึ่งนะขั้นต่ำขี้หมูขี้หมายังไม่ได้เลยนะประมาณ 40-50 ลัง
ใช่
แล้วตอนพีคสุดที่แกเคยได้นะเท่าไหร่ตอนนั้นผมจะ 88 ลัง
แปดแปด แปด
ผมจำได้ตัวเลขนี้เพราะว่าผมไปโม้เขามันช็อก มะละกอ300ต้นเก็บได้88ลังนั่นหมายความว่าลังละ20กิโล
อืม
นั่นหมายความว่า1ตัน
เกินตันครึ่ง
ตันหก
ตัน6กับตัน7
อืม
ใช่ไหม
ครับ
มะละกอ300ต้นเก็บผลผลิตได้ตัน6นั่นหมายความว่าถ้าพี่ป๋องมี10ไร่ 3,000 กว่าต้น พี่ป๋องจะเก็บผลผลิต
วันละ
รอบนั้นนะได้
เออ
16ตัน
เออ
16ตันมากี่คันนะ
<laughs> สามห้า15ห้าคันกว่า
5คันเกือบ6คัน
อืม
บ้าไปแล้ว
<laughs>
แต่คนที่ทำ10ไร่ตอนนี้แล้วเก็บผลผลิตได้ยังไม่ถึง ตันครึ่งอย่าเสียใจนะครับ
อย่างอนนะอย่าน้อยใจ
เรามาเอา 1ไร่ก็ได้นะ
<laughs>
ทีนี้ผมจะสอบถามนิดนึงทีนี้ ก็เรื่องเกี่ยวกับวิธีการดูแลมะละกอของพี่ป๋อง
ครับ อืม
บอกทีมงานหน่อยครับว่าทำยังไง มะละกอ1ไร่300กว่าต้นเนี่ยทำไมมันถึงให้ผลผลิตที่เป็นกอบเป็นกำพี่ป๋องทำยังไงเอา step แรกเลยเอาแบบ ง่ายๆเลย
ง่ายๆเลย เรื่องน้ำเราต้องให้น้ำแบบสม่ำเสมอเลยอย่าให้น้ำขาด แล้วก็ พวกฮอร์โมนอะไรเนี่ยเราต้องเป๊ะๆเลย
เป๊ะๆเลยใช่ไหม
เออตามที่เราวางแผนมาหนึ่งอาทิตย์ครั้ง
ก็คือ พี่หนึ่งอาทิตย์ครั้ง
หนึ่งอาทิตย์ครั้งก็หนึ่งอาทิตย์ครั้งเลยอย่าเว้นเลย
เหรอ
มีวินัยเนาะ
แล้วปุ๋ยก็10 ถึง 15 วันครั้งเนี้ยปุ๋ยบำรุงต้น
ใช่ ครับ
แล้วก็ให้ตามแผนนี้เลย
เป๊ะเลยใช่ไหม
เป๊ะเลยไม่
ไม่ออกนอกลู่นอกทางเลย
อื
พยายามอย่าออกนอกลู่
เพราะว่
ม
นอกทาง
าไร่เดียวพี่หมอฉีดฮอร์โมนแป๊บเดียวเสร็จใช่ไหม
เออใช่ครับ
แป๊บเดียวเสร็จมันทำได้ไงแล้วก็น้ำก็ไม่ได้ใช้เยอะ
ใช่ครับ
ปุ๋ยก็ไม่ได้ใช้เยอะยาก็ไม่ได้ใช้เยอะ
ใช่ แค่นั้นแหละแค่นั้นเลย
แล้วเวลาก็มีด้วย
มี
แล้วก็คือเรามีวินัยมากเรื่องรดน้ำใส่ปุ๋ยฉีดยาแต่พี่ป๋องรู้ไหมว่า
เออเราต้องเคร่งเลยเคร่งเลยตรงเนี้ย
ไอ้เรื่องนี้แหละแค่รดน้ำใส่ปุ๋ยฉีดยาเนี่ยมันก็คือสิ่งที่คนอื่นทำกันไม่ค่อยได้นะพี่รู้
อืม
ใช่
<laughs>
<laughs> เข้าใจไหม
แค่นั้นแหละ
มันยากที่สุดคือวินัยอ่ะในการเท่าที่ผมทำมาแล้วก็หลายๆส่วนที่เจอมานะครับฉีดยาฮอร์โมนนะ เรื่องแป๊บๆใส่ปุ๋ยแป๊บๆรดน้ำ
อืม
แล้วก็คือเขาจะมีปัญหาเรื่องเวลามากเลยเฮ้ยวันนี้รดน้ำนะวันนี้รดน้ำเนี่ย ก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมถ้าแปลงขนาดใหญ่อะใช่ไหม
อ่าครับ
แล้วถ้าวันนี้ใส่ปุ๋ย ก็ ต้องใช้คนกี่คนแปลงขนาดใหญ่คนเดียวใส่ไม่เสร็จนะ
ไม่เสร็จครับอืม
แล้วทีนี้ถ้าฉีดยา วันทั้งวันมันก็ต้องหายไปอ่ะใช่ไหม
ใช่
เนี่ยมันเลยเป็นสิ่งที่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันชนกันเดี๋ยวต้องทำนู่นทำนี่แล้วมันจะกลายเป็นวุ่นทุกวันแล้วมันทำให้มันหย่อนลงไปมันไม่ได้แต่พี่ป๋องนี่คือเป๊ะเลย
เป๊ะเลยครับต้อง
สูตรลับมีไหม
ไม่มีไม่มีสูตรลับเลย <laughs> จะแอบไปทำนั่นทำนี่ไม่ได้นะ
สูตรลับไม่มี
ต้องคลุกอยู่นี่ทั้งวัน
ไม่มีครับไม่มี
ปัจจุบันพี่ป๋องยังไม่รู้เลยว่ามันดกเพราะอะไร
<laughs>
ซึ่งผมก็ยังให้คำตอบไม่ได้นะครับ สภาพต้นนะฮะ ไม่ต้องตกใจนะครับ สภาพเนี้ยนะครับคือมันผ่านเหมือนผ่านสงครามมามากมายเหลือเกินนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับ รู้ไหมเรากำลังจะทำอะไรกันอยู่นะครับ ตอนนี้ฟุกเราเช็คสภาพอากาศแล้วเดือนเมษาเดี๋ยวอากาศมันเย็นลงเนาะ มันผิดคาดเนาะแล้วเดี๋ยวฝนมันจะตกนะครับ ที่ลำปางนะตามเป็นไปตามที่เราคำนวณไว้นะครับ
อือฮึ
เพราะว่ากรมอุตุยังต้องโทรมาถามเราเลยนะครับประมาณนี้
อืม
ทีนี้นะครับ
ตามนั้น
สิ่งที่เราต้องการนะครับ ก็คือว่า ตอนนี้มะละกอถ้ามองไปบนต้นเราจะเห็นการแยกรุ่นชัดเจน
ชัด
นะรุ่นนี้กำลังจะหมดในอีกประมาณไม่เกิน5รอบหมดแน่นอน
อือฮึอือฮึ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ห้ารอบหมด
5รอบ 5รอบ 5รอบก็ฟันเงินไปได้อีก
อ่า
อุ้ย
ประมาณสามสี่สามสามสี่หมื่น
หลายหมื่นนะ 3-4 หมื่นนะ 3-4 หมื่นนะครับ ก็แค่ไร่เดียวนะแค่ไร่เดียวนะทีนี้ก็ถ้าหากว่าฝนมันตกปุ๊บมะละกอข้างบนมันจะติดอีกชุดหนึ่ง เนี่ยชุดด้านบนนะครับ
คอบน
เนี่ย ได้ขายแพงทั้งนั้นเลย
พฤษภา เออ
ได้ขายแพงทั้งนั้นเลยนะ
ออกหน้าแพงเลย
ใช่ออกหน้าแพงทั้งนั้นเลย
โอ้โห
ต้องพยายามให้ลูกมันสวยอะเนี่ย
ได้ขายแพง ใช่ครับก็ แล้วเรามองคือว่ามะละกอที่ทางเราทำนะครับ เราทำ1 ปีนะครับ แต่เราเทียบเท่าผลผลิต2 ปีไง
อืม
เราใช้สูตรนี้กันมาไงสูตรนี้แบบสูตรแบบขายบ้าพลังเลยถ้าต้นตายเราก็ไม่เสียดายเพราะเราเทียบเท่า2 ปีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ไม่ต้องรอให้ต้นถึง2 ปี ปีที่2คือกำไรทั้งหมดของทีมงานมะละกอผมจะมาเฉลยในคลิปวิดีโอหน้าๆว่ามะละกอปีที่2นะ ลงทุน 10% ขายได้ 90% มันทำยังไง เราต้องทำอย่างนี้เท่านั้นไม่ใช่ปีที่2เราประโคมยาประโคมปุ๋ยนะครับไม่ได้กินนะครับ
อืม
ปีที่2เขาเรียกว่ากินฟรี เข้าใจไหมกินฟรีหมายถึงปุ๋ยเราใส่บ้างยาเราก็ประคองบ้างอะไรเงี้ยแต่เราจะลงทุนแค่ 10% เราจะขายเอากำไร 90% เลยและเราก็จะปิดจ็อบไม่มีใครเก็บมะละกอเกินปีที่2แล้วต่อปีที่3โดยที่ไม่ตัดต้นอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามันจะเกินเสาไฟฟ้าแล้วมันไม่ใช่ต้นมะพร้าวนะครับมะละกอ
อืม <chuckles>
มันปีนไม่ได้ต้องใช้ลิงเก็บนะครับ แล้วก็ ทำสาวอ่ะผมไม่แนะนำหรอก
อืม
ทำสาวก็ปลูกใหม่ปลูกใหม่มันจะชัวร์ฝ่า
ใช่ใช่ใช่
จริง ทำสาวก็ต้องรอให้ต้น
โรคภัยไข้เจ็บอะไรเยอะแยะ
ทำสาวเราตัดไปปั้งเดียวใช่ไหมเราก็ต้องรอให้กิ่งมันโตขึ้นมาและออกดอกถึงจะออกผลและกิ่งมันต้องโตเหมือนลำต้นปลูกใหม่เถอะง่ายกว่าอย่าไปเชื่อใครเรื่องทำสาวเชื่อผมเถอะ
ใช่ใช่
<chuckles>
ทฤษฎีกับปฏิบัติเป็นไปไม่ได้นะ ไม่มีใครทำสาวได้10 ไร่นะ
อืม
ทำสาวก็ทำไว้3 ต้นหลังบ้านจริง
นะ
จริง ก็ วันนี้ก็เหมือนกับว่า
มาแชร์
รู้สึกว่าเห็นใจมะละกอเลยพาทีมงานมาทำหญ้าผมคิดว่าอย่างนี้นะ
<laughs> สงสารมาก
สงสารว่า
<laughs> สงสาร
ความลับอย่างนึงครับความลับอย่างนึงมาดูความลับของพี่ป๋องนะเห็นไหม
มันทำเงินให้เราเยอะแล้วใช่ไหม
เราจะเห็นบางต้นนะครับ มีน้ำคู่เลย เห็นไหมนี่คือความลับนะครับ
อืม
ต้นนี้ก็จะ
ความลับของเขาหมายความว่าถ้าเราให้น้ำคูณ2มี2เคสนะ
ไม่ค่อย
อืม
ให้น้ำคูณ2คือเพิ่มเวลา2 เท่า
อืมใช่ใช่ใช่กับเพิ่มหัว
กับเจาะหัว2หัว
อ่าครับ
ถ้าเจาะหัว2หัวน้ำมันออกเท่ากันนะ มันก็ใช้เวลาเท่าเดิมแต่ถ้าเราต้องการให้น้ำ2 เท่า เราเพิ่มเวลาอย่างเช่นเราลด ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมถ้าเราอยากลดชั่วโมงนึงอ่ะ แทนที่เราจะลดชั่วโมงนึงเราเจาะหัวเพิ่มอีกหัวนึงก็เท่ากันนะ
ใช่ครับ
จริงอันนี้คือสูตรลับนะฮะอันนี้คือสูตรลับนี่คือเทคนิคลับนี่ เดี๋ยวผมจะไปบอกทีมงานก่อนว่าไม่ต้องลาก เส้นคู่หรอกเจาะหัวเอา
มันลากเส้นคู่
บางคนก็นึกไม่ออกนะเดินท่อคู่เดิน
ไม่แต่คือมันมีผลกับพวกแรงดันพวกความแรงเครื่องอะไรพวกนี้ด้วยนะ
ใช่ครับเราต้องดูด้วย
ใช่
เราก็จะเจาะทุกต้นไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ
เจาะทุกต้นมันก็น้ำก็จะเบามันก็ต้องดูด้วย อันนี้พี่ป๋องใช้ท่อนิ้วเหรอ25
อืม
มิลเหรอ
25ครับผม
อ๋อ25 มิลทำได้
ใช่ครับถ้า20ไม่ได้
20 มิลทำไม่ได้
น้ำไม่พอ
อ๋อ
ใช่ มวลน้ำข้างในมันไม่พอแต่ถ้า25 มิลเจาะคู่ได้เลย แต่ถ้า20 มิลเจาะได้แค่อันเดียวเนาะ อันนี้เปลี่ยนนานยัง
ไม่เริ่มแรกเลยเริ่มแรกเลยครับ
ตั้งแต่แรกแล้วอ๋อมันมีเหลืออยู่แล้วใช่ไหม
ก็คือเกต ทำไร่เดียวอะไรก็ได้อะอัดไปเถอะ
โอ้โหผมเป็น10 ไร่ไม่ไหวแล้วพี่
มันแพงกว่ากันไปเกือบครึ่งเลยนะเออ
โอ้ย
เออ
มันม้วนเป็นพันเลยนะกับม้วน500อ่ะต่างกัน
เออ ใช่ครับ
รอ
เยอะมากนะครับ ก็โดยรวมผลผลิตนะครับยังโอเคก็แต้มนะ
ก็ยังมีลูกเออยู่เยอะแยะนะเนี่ย
เออ
มันก็
ก็ทำใจแล้วนั่นแหละ
ตอนนี้มันก็มี ผลผลิตช่วงท้ายๆของซีซั่นนะมันก็จะมีผลผลิตที่ผิวอาจจะไม่สวยเหมือนตอนแรกนะครับเหมือนลูกคนที่12อ่ะ
อืม
ใช่ไหมมันก็อาจจะไม่เหมือนลูกคนโตหรือคนกลางๆ <laughs> มันอาจจะแบบ เพลียแล้วแม่ไม่ไหวแล้วร่างกายไม่ไหวแล้ว
เออ
ใช่ก็ช่วงนี้
ใช่ครับ
ต้นนี้นะครับถ้าติดช่วงเดือนเมษาไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมันต้นมันจะขยายเองนะเดี๋ยวมันจะขยายเองแต่ตอนนี้
อืม
อืม
ยอดจะอั้นก่อน
ใช่
เพราะว่าหนึ่งเลยมันปรับสภาพเดือน ปรับสภาพเดือนเข้าสู่หน้าร้อนมันจะดำรงชีพ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้นไม้จะผลัดใบหมดนะครับจะเหลือแต่ต้นจะดำรงชีพนะครับเป็นโหมดดำรงชีพเขานะครับแต่ต้นไม้จะรู้ก่อนเราดูไว้เลยนะครับถ้าต้นไม้รอบๆเราแตกใบอ่อนปุ๊บก็คือมันรู้ก่อนล่วงหน้าเรามันรู้นะ ยังไงฝนก็ต้องมานะครับ
เขาจะทิ้งลูกใช่ไหม
ไม่ทิ้งก็เราประคองไว้นะครับประคองไว้
ประคองอยู่ ถ้าไม่ให้น้ำเลยทิ้งเลย
ไม่ได้ มันมีบางส่วนนะครับตอนนี้มีปัญหามีประเด็นคือว่าเขาเสียหายแล้วใช่ไหมแล้วเขาก็มารักษาหาวิธีรักษาไม่ทันแต่สูตรทำมะละกอของเราก็คือว่า เราจะป้องกันไม่ให้มันเสียหาย
อืม
เพราะว่าถ้าเสียหายแล้วไม่ทันนะ
มันเอา
ใช่
กว่าจะ
ไม่ทัน
ครับใช่
รักษาได้เดือนหนึ่ง
เป็นเดือนเลย
แล้วนึกดูเดือนหนึ่งเราขายกี่รอบ
อืม
แล้วตลาดเขาก็แบนเราแล้วปะ
ผลผลิตเราตกเกรดไปแล้ว
<laughs> ใช่เพราะว่าผลผลิตเราไม่ได้
เสียแล้วเครดิตเราก็เสียแล้วไม่แดงไม่หวานไปเงี้ยเขาก็บ่นเราละเสียแล้วแก้มือไม่ได้แล้วฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนล่วงหน้าแล้วก็ป้องกันอย่างที่ผมทำนี่ถูกต้องมาถูกทางแล้ว
ใช่
เราป้องกันผลผลิตเราไม่มีปัญหาเลย แต่ในขณะที่คนอื่นไปโรงงานกันหมดแล้ว
อืม
ใช่ไหมครับของเรายังได้อยู่เพราะว่าเรารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเราป้องกันไม่ให้มันเกิดดีที่สุดครับอย่างคำนี้นะครับป้องกันดีกว่าแก้ไขสำหรับมะละกอของผมนะทีม
อืม
อืม
งานเราใช้วิธีนี้อยู่
โอเค นี่ด้านข้างๆข้างหลังก็เป็นสวนไผ่
ผมขอถามสูตรลับพี่ป๋องอีกทีนึงครับ
<laughs>
บอกให้ชื่นใจสูตรลับ ก็ใช้ยา
ตามสูตร
ตามที่บอก
ตามสูบอกเลยตามบอกเลย
ก็ตามที่ผมลงใน YouTube
ใช่ครับตามนั้นเลยครับ
ไม่ได้นอกเหนือ
ไม่ได้เอาอะไรมาเพิ่มไม่ได้เอาปุ๋ยคงปุ๋ยคอกอะไรมาเพิ่มเลย
ปุ๋ยล่ะ ปุ๋ยล่ะ ปุ๋ยก็ใช้ตามที่บอก
ตามที่บอกเลย
ก็สูตรเสมอ16กับ8 24
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้เลยครับ
แค่นั้น น้ำก็ ลด
ลด
หญ้าก็
วันเว้นวัน2
ทำ
วันเว้น1 วันหญ้าก็ทำ
อืม
แล้วมันโตได้ไง
มีวินัยไง
มันทำได้ไง
แล้วใส่ใจไงอยู่แค่ตรงนี้
มันแต่สูตรความลับก็คือความเป๊ะนั่นแหละความมีวินัย
หญ้านี่ที่เอาแบบเนี้ยตั้งแต่ปลูกมา3 ครั้งนี่ครั้งที่สาม
เหรอ
ใช่
ยาฆ่าหญ้าได้ฉีดไหมครับ
ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าเลยครับ
ไม่ฉีด ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะ
อ๋อตั้งแต่ทำมา
อาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้นะเรื่องยาฆ่าหญ้าเพราะว่าแล้วแต่
ตั้งแต่ทำมา เพราะว่าช่วงนั้นน่ะใบมันบังดินหมดแล้วหญ้ามันไม่ขึ้นละ
อ๋อ เรื่องยาฆ่าหญ้าเนี่ย
อ่าใช่ใช่
มันอยู่ที่ว่าเราทำไหวหรือไม่ไหวถ้าแปลงขนาดเล็กเราก็ทำไหวใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
แต่ถ้าแปลงใหญ่ไม่ไหว
แปลงใหญ่ แปลงใหญ่ต้องจัดแล้วล่ะ
ช่วงนั้นใบมันปกมันไม่ค่อยยาไม่ค่อยขึ้น
อืม
อันนี้ handmade เลย
โอ้ยจะเสร็จแล้วนี่
เหมือนทีมงานจะหมดแรงกันแล้วนะครับ
ลูกเบาๆ
อายุรวมกันมัน400
ตายแล้ว
สามคนนี่ 400แล้ว
แล้ว เรียกรถพยาบาลมารอ
<laughs>
ครับแซวเล่นครับโอเค
เอ อะ
คลิปวันนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ทำมะละกอนะครับว่าเอ้ยเราทำน้อยเราก็สามารถได้เงินเยอะได้นะครับบางคนทำ8ไร่ได้เงินเท่า10ไร่
อืม
บางคนทำ 12ไร่เหลือผลผลิต8ไร่ก็มีนะครับ
ใช่ ใช่
แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนไปทำไร่เดียวกันแบบนี้นะไม่มีที่ขายนะครับได้ขายตลาดนัดแถวบ้านนะครับเพราะว่าแต่พี่ป๋องอยู่ใกล้ผมไง
อืม ใช่ใช่ครับใช่
อ่า
ก็ ดูแลแถวนี้เป็นร้อยไร่แล้วเราก็มาฝากรู้จักกันด้วยก็สนุกสนาน
โอเค
ใช่ก็ เป็นที่น่าชื่นชม
ใครอยากรู้ใครอยากรู้สูตรอยากรู้วิธีก็ติดตามช่องเราได้
ขายผลผลิตแป๊บเดียว ใช่ครับใช่เดี๋ยว
ใช่เลย
บอกไว้หมดแล้ว
จะขึ้นเบอร์พี่ป๋องไว้ให้เลยนะครับ
<laughs> พี่บอกว่าขึ้นเบอร์พี่ทำไม
ขึ้นเบอร์พี่มาทำไมมีอะไรโทรถามกันเลยอย่าถามผมแล้วผมไม่ไหวตอบแล้ว
โอเค
โอเค
กะ
สนุกสนานนะครับเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับนี่นะครับแปลงนี้เท่าที่ผมทำมานะ ประสบความสำเร็จที่สุดในเรื่อง ความเหนื่อยตัวเงินความสะดวกสบายหลายๆอย่างเลยเนาะ ก็หนึ่งไร่นะครับได้เงิน300,000มีอยู่จริงแล้วยังไม่หมดด้วยนะนี่
ข้างหลังยังดกๆอยู่เลยบาง
ดก
ยังไม่หมดนะนี่
ต้นอ่ะ
โซนค่อนไปทางนู้นอ่ะ
ใช่
มันเพิ่ง
เหมือนกับโซนใกล้ๆน้ำหรือเปล่าใกล้ๆหัวน้ำนะยังจะได้อยู่อ่ะ
อืมโอเคครับอ่ะ
โอเคงั้นเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับแล้วก็ติดตามคลิปวิดีโอใหม่ของเรานะครับเกษตรหรรษาไร่สีทองอย่าลืมกด Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมต้องลาไปก่อนนะครับผมกับพี่ป๋องสวัสดีมากขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ไม่มีท่าจบอ่ะ
โอเค
ถ้าจบ ยก
<laughs> โอเค
ไป